นะคะติดตามชมเส้นทางบันเทิงต่อด้วยละครเงากรรมเทพและบ่วงสบายเป็นรายการต่อไปค่ะ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้นะคะ นิจจังปัจชลิเตสติ เมื่อถึงคราวทุกข์ก็ควรมีสติ
ปิดท้ายข่าววันนี้นะคะด้วยบรรยากาศของงานแห่บูชาพระคริสต์แห่งเดือนพฤษภาคมนะคะที่กรุงซานติอาโกของชิลีค่ะโดยรูปปั้นที่ถูกนำออกมาบูชาครั้งนี้รู้จักกันในชื่อพระเจ้าแห่งแผ่นดินไหวซึ่งชาวชิลีเชื่อกันว่าจะปกป้องพวกเขาจากแผ่นดินไหวหลังจากรูปปั้นดังกล่าวเคยรอดพ้นจากเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงมาแล้วลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ